สนับสนุนโดย ไฮลักซ์ รีโว เมื่อรอบที่แล้วเราได้นักตักทองฝีมือดีสองคนแรกที่ผ่านเข้าสู่รอบ semi-final นั่นก็คือคุณฝ้ายเรเก้บ้านสวนจากเกลียนขั้นเทพ และคุณจอร์จจากเทรนเนอร์ และรอบนี้ต้องการอีกสองคนเท่านั้น จะเป็นใครไปชมกันในรอบ qualify กันต่อเลยครับ การแข่งขันในรอบ qualify นี้นักตักทั้ง สี่ คนจะต้องทำการแข่งขันตักทองให้ได้มากที่สุดในเวลา หกสิบ วินาที ผู้ที่ตักได้น้ำหนักมากที่สุด สอง อันดับแรก ได้ผ่านเข้าสู่รอบ semi-final ทันที
ในรอบนี้มีใครมาแข่งขันกับเราบ้างครับพี่ภูมิ
โอ้ยแต่ละคนนะครับน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะฮะท่านแรกของเราครับผู้กองบอลคนในเครื่องแบบครับ
ท่านที่สองค่ะคุณเขี้ยวเพชรลิเก
ท่านที่สามครับน้องกิฟไบเกอร์
และท่านสุดท้ายค่ะคุณเอมมี่เอ็กซ์ตรีม
มาถึงจุดนี้แล้วความรู้สึกที่ตอนนี้มันอัดอั้นตั้นใจอยู่ในหัวอกของผู้กองคืออะไรบ้างครับ
ขาสั่นหมดแล้วครับ
ตื่นเต้นเหรอ
แม่ยืนเมื่อยยืนรอเมื่อย
อ้าว เป็นมุกไปซะอย่างนั้นวันนี้คิดไหมว่าในรอบนี้เราจะเป็นผู้ที่ผ่านเข้ารอบหรือว่าเราจะเป็นคนที่กลับบ้านก่อน
อยากจะออมแรงนิดๆ
ออมแรง
เพื่อที่จะรอบหน้า
อ๋อ
และผู้ที่ต้องแข่งขันกันในรอบ qualify นี้คนแรกคือผู้กองบอลจากเทปคนในเครื่องแบบทหารหนุ่มอารมณ์ดีคนนี้เขาทำน้ำหนักกิโลทองไว้เป็นอันดับหนึ่งซึ่งเฮียแก่โม้ไว้ว่าตำแหน่งอันดับหนึ่งและรถกระบะจะต้องเป็นของเขาอย่างแน่นอนล่ะครับ
คุณเขี้ยวเพชรประจำอยู่ที่เบอร์สองตอนแรกเนี่ยที่เขามาแข่งขันเนี่ยมีความมั่นใจเต็มที่มากความมั่นใจจะยังเหลือมาถึงวันนี้อยู่หรือเปล่าคะ
ครับ
ยังเหลืออยู่ครับ
ยังเหลืออยู่
พร้อมแล้วที่จะวิ่งครับ
พร้อมแล้วที่จะวิ่ง
คนที่สองคุณเขี้ยวเพชรพระเอกลิเกหน้าคมมีดีกรีในการตักทองเข้ามาเป็นอันดับต้นๆวันนี้เขามากับความมั่นใจเกินร้อยยังไงแม่ยกก็ช่วยส่งแรงใจเชียร์คุณเขี้ยวเพชรกันด้วยนะครับ
เราเรียนรู้อะไรบ้างจากประสบการณ์ของเพื่อนๆในรอบแรก
ตักให้เยอะที่สุดค่ะ
เรามีการวางหมากอะไรไหมสำหรับเกมนี้เทคนิคอะไรไหม
เทคนิคเหรอคะก็ใจเย็นๆค่ะตักเยอะๆแล้วก็ค่อยๆวิ่งค่ะ
ไม่ได้เร่งไม่ได้รีบ
คนที่สามคุณกิ๊กจากเทปบิ๊กไบค์สาวสวยตัวเล็กแต่ขอบอกเลยนะครับว่ากำลังขาของเธอไม่เล็กตามตัวนะจ๊ะเพราะวันนี้เธอจะเลิกขี่บิ๊กไบค์มาขับรถกระบะกลับบ้านอย่างแน่นอน
คุณแอมมี่ ในรอบนี้กลัวใครเป็นพิเศษไหมคะ ก็ยังกลัวผู้กองอยู่
น่ากลัวตรงไหนอะมี่
เขาน่าจะมีแบบการ train อะไรอย่างนี้มาว่ะเขาแบบวิดพื้นกล้ามแขนอะไรอย่างเงี้ย
มีการ train มาอย่างดี
พุงขนาดนี้ไม่น่าจะวิดพื้นได้หรอกครับแอมมี่
เขาว่าเขาเขาว่าเกลียดอะไรจะได้อย่างนั้น
อะไรนะคะ
เพราะว่าเกลียดอะไรจะได้อย่างนั้น
เออ
และคนสุดท้ายคุณเอมมี่สาว extreme มีดีที่ความคล่องตัวและร่างกายที่แข็งแกร่ง ยังไงแล้วก็ช่วยเชียร์สาวน้อยคนนี้ให้ได้รถกระบะกลับบ้านด้วยนะครับ
ผู้แข่งขันทั้งสี่ท่านครับ นี่ก็ถึงเวลาทุกคนรอคอยกันแล้วนะครับหายใจลึกๆเลย เข้าใจกติกากันนะครับ ขอให้โชคดี ตักได้เท่าไหร่
เตรียมพั่วเลยค่ะ
เอากลับบ้านไปเลย
หมดเวลา หมดเวลาแล้ว
วางลงวางลงวางลง
ใครปิดไฟ
ไม่มี หน้ามืดเองแล้วมาโทษทีมงานปิดไฟ
เป็นยังไงเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
ผู้กอง เป็นไงบ้างคะ
โอ้สุดครับ
สุด
ครับ
เมื่อกี้นี้วิ่งนี่คือคิดอะไรในในหัวสมองคิดอะไรไหม
เมื่อไหร่มันจะหมดเวลา
นาทีเดียวนี่จูมันเหมือนกับทรมานคุณเขาเรียกว่าผู้เข้าแข่งขันของเรานะ ออกตัวมา สามสิบวินาทีแรกผมเห็นสิ่งที่ชัดเจนคือ สามคนนี้ความเร็วพอๆกัน
คุณผู้กองแล้วก็คุณเขี้ยวเพชรแล้วก็คุณกิฟต์
ถูกต้องครับแอมมี่นี่โดนน็อกรอบตั้งแต่วินาทีที่สิบห้าแล้วนะครับผมแต่ก็ไม่แน่เพราะพวกแต่ละพวกเนี่ย มาพูนๆเลยทีเดียว
ค่ะคุณเขี้ยวเพชร ตอนที่ตักอยู่เนี่ยคิดไหมว่าเราเนี่ยจะสามารถแบบคือตักไปได้เยอะที่สุด
คิดว่าพยายามวิ่งให้ได้รอบเยอะที่สุดครับ
อ๋อคือไม่ไม่ได้หวังตักเอาเยอะแต่วิ่งหลายรอบ
น้องกิฟเป็นยังไงบ้างครับกับการแข่งขันในรอบนี้น้องกิฟ
เหนื่อยค่ะโดนขโมยด้วยค่ะ
เหนื่อย
โดนขโมย โดนข้างๆขโมย
โดนขโมยของด้วยโดนขโมยขุมทรัพย์
แวะเข้ามาโฉบทองอ่ะ
ของเขาหมดแล้วไงเขาก็เลยต้องไปทางคุณแล้วไง
เสียใจค่ะ
ยัง
เออ
ยังมั่นใจอยู่ไหมครับน้องกิฟ
ก็ห้าสิบห้าสิบค่ะ
ห้าสิบห้าสิบนะถึงเวลาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับที่เราจะมาลุ้นกันว่ากิโลทองของทั้งสี่ท่านได้กันมากน้อยขนาดไหน
ห้าสิบห้าสิบ โอ้ รอบที่แล้วนี่แตะ สามสิบ
ครับ
รอบนี้นะคะผู้ที่ทำกิโลทองไปได้สูงสุดทำไปได้แค่ ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม
ไม่แน่ดูกิโลทองน้อยกว่าแต่ในเวลาเดียวกันอาจจะเป็นการ save แรง
อืม
สำหรับรอบ semi-final ก็ได้
ที่เมื่อกี้ผู้กองบอกจะ save แรงไปสู่รอบ
ใช่
เหรอ
ต่อไป
ครับผม ไฟดับแล้วครับสำหรับผู้กองของเราคุณผู้ชมครับรายชื่อผู้เข้าแข่งขันท่านต่อไป
เออ
คือคนที่ทำกิโลทองได้สูงที่สุดและผ่านเข้ารอบไปสู่ semi-final เขาคนนั้น คือคุณ ผู้กองครับ
โอ้โห เกลียดหน้าตาตอนรู้ว่าตัวเองทำกิโลทองได้สูงสุดมากปากจะเพเยอไปหน่อย
ครับผม ดีใจจนปากสั่น
ในรอบนี้นะคะผู้กองสามารถทำกิโลทองไปได้สูงที่สุดผ่านเข้าสู่รอบ semi-final ทำกิโลทองไปได้ถึง ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม
มันไม่แปลกมันไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจคุณผู้ชมเพราะว่าคุณฝ้าย
ค่ะ
ทำกิโลทองได้สูงสุดในรอบนี้ผู้กองทำได้สูงสุดอย่าลืมว่าสองคนนี้เนี่ยผ่านเข้ารอบเข้ามานะครับใน top แปดเนี่ยทำกิโลทองเท่ากันเลย สิบเจ็ดจุดสอง เท่ากัน
สูงสุดเป็นอันดับหนึ่ง
เพราะฉะนั้นมันต้องมีเรื่องราวของเทคนิคและลีลาและ speed ของเขาแหละน่าสนใจว่าไปเจอใน semi-final จะเป็นยังไง
ค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่คือตั๋วใบสุดท้าย สำหรับสิทธิ์ที่จะไปรุ้นรับรถกระบะ โตโยต้า ไฮลักซ์ รีโว่ รวมมูลค่ากว่าล้านบาท และตั๋วใบนี้ เป็นของคุณ
ที่นั่งสุดท้ายเพื่อเข้าสู่รอบ semi-final จะเป็นของใครกันแน่ระหว่างคุณเขี้ยวเพชรพระเอกหนุ่มสุดหล่อคุณกิ๊กสาวสวยบิ๊กไบค์หรือสาว extreme อย่างคุณเอมมี่กันแน่และคนสุดท้ายที่ได้เข้าสู่รอบนั่นก็คือ
เขี้ยวเพชรครับ
และในรอบนี้นะคะคุณเขี้ยวเพชรพระเอกลิเกของเราสามารถทำกิโลทองไปได้สูงสุดเป็นอันดับสองทำไปได้ถึง ยี่สิบห้า กิโลกรัมหกขีด
สองที่นั่งสุดท้ายที่จะเข้าสู่รอบ semi-final ก็ตกเป็นของผู้กองบอลจากเทปคนในเครื่องแบบและคุณเขี้ยวเพชรจากเทปลิเกช่างเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดจริงๆเลยล่ะครับช่วงหน้าสมรภูมิแห่งการตักจะเดือดยิ่งขึ้นไปอีกห้ามพลาดโดยประการทั้งปวงล่ะครับ